สวัสดีครับ วันนี้ช่างบัติจะมาลอง test งาน 2 ระบบนะครับผม เป็นเป้าขวดเรดดี้นะครับผมระยะอยู่ประมาณ 15 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นลูก 8 มิลนะครับผม ก็ใส่ได้พร้อมกันทั้ง 2 ลูกนะครับ เป็นงาน 2 ระบบนะครับผม ยิงนกยิงหนู หาปลานะครับผม เป็นเป้าขวดเรดดี้นะครับผมระยะอยู่ประมาณ 15 เมตรนะครับผม อยู่ชิดกำแพงนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยยางนะครับผม ใช้ลูกเลื่อนเป็นตัวส่งลูกนะครับ เดี๋ยว เดินไปดูเป้ากันนะครับผม เดี๋ยว ไปดูผลงานนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับผม เป็นทรง กำคอร่องนิ้วนะครับผม ตอนนี้ก็ลูกค้าสั่งทำนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยยางนะครับผม ขับเคลื่อนด้วยยางใช้ไล่นก
แตกกระจายนะครับผม
พิราบไล่กระรอกกระแตตามสวนผลไม้ได้นะครับผม
เป็นขวดเรดดี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปลอง test ลูกดอกนะครับ test ลูกดอก ตัวนี้ช่างบัติก็ขึ้นยางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วางลูกดอก เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาลอง test เป็นขวดน้ำนะครับผม ตัวนี้วางลูกดอกลงไปลูกดอกจะไม่ไหลนะครับผม เพราะว่า ฝังแม่เหล็กแรงสูงไว้2ตัวนะครับ ใช้ยางชุดเดียวกันนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม ยิงได้ทั้งลูก8มิลแล้วก็ลูกดอกนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับผม ที่เบอร์โทรนะครับผมหรือ ทักข้อความได้นะครับ ก็เข้ากลางเป้านะครับผม ตัวนี้เป็นลูกดอก4มิลนะครับผม ลูกดอก4มิลยาว35เซนนะครับผม2เงี้ยง ก็กระบอกเดียวนะครับผมใช้งานได้ทั้ง2ระบบนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบแรงๆก็ไปเพิ่มได้นะครับผมไปเพิ่มยางเป็น15 มิลได้นะครับ ที่ช่างบัติแถมไปก็จะเป็นยาง14 มิลนะครับผม เป็นยาง14 มิล สีดำนะครับหนา2ชั้นนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อุปกรณ์หาปลานะครับผมงานไม้ช่างบัตินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ